คือดวงเมตตาสุดๆตามตามพื้นดวงเลย
อืม
แต่ตกเลขแปดยังไงก็เงิน
อืม
ทำอะไรยังไงก็เงินเงินเงินไม่ต้องถามว่าจะเอาเท่าไหร่ เพราะมันก็ท่านบอกว่าก็ดูเอาเองเลขแปดดูเอาเองท่านพูดอย่างเงี้ยก็มันเงินน่ะจะให้พูดยังไงเนี่ยท่านพูดอย่างเงี้ย คือก็มันเลขแปดอ่ะ คนเมตตาด้วยอ่ะแล้วท่านก็พูดอย่างนี้เนาะ คนเล็กเนี่ย เมตตา ใจอ่อนชอบช่วยเหลืออยากเห็นคนสำเร็จ ใจเป็น แล้วขึ้นต้นเลขแรกใจมันเป็นประธานอยู่แล้ว แล้วมาบวกกับปิดด้วยเลขแปดคือเลขเงิน เอาอีสองอันเนี่ยมารวมกันน่ะคิดเอาเองว่าจะได้ไหมคิดเอาเองเนี่ยจะได้ไหมทุกคน มันมันแบบว่าคิดเอาเองว่ามันจะยังไง แต่ด้วยความที่มีสิ่งหนึ่งที่ครูขนลุกหนักมาก ด้วยฐานดวงของครูเลยฐานใหญ่อะค่ะฐานรวมฐานใหญ่อะ ไม่น่าเชื่อเนาะครูก็เพิ่งรู้ ครูตกสิบสิบสิบ เพิ่งรู้เหมือนกัน ยี่สิบแปดรวมกันเป็นสิบ
เดือน
ครูเกิดเดือนสิบ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
พศ หนึ่งเก้ารวมกันเป็นสิบ เวลาศาสตร์ดูดวงของโหราศาสตร์เขาดูตามศาสตร์นี้สิบสิบสิบคือป่วย ยังไงก็ฐานดวงคือป่วยแน่ๆทุกคนคะ แต่เราอะแต่ไม่ใช่หมายถึงโอ้ยป่วยแล้วจะเห็นไหมคุณดูครูดิแปดปีไม่หาหมอเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราปฏิบัติประพฤติปฏิบัติดี
อืม
ท่านบอกครูว่าไม่ต้องกลัวเลย ถึงฐานดวงจะป่วย แต่เราอะไม่ได้ยอมรับมันไง ว่าฉันจะป่วยป่วยป่วย แต่เรากลับปฏิบัติดีเรากลับสวดมนต์ทำสมาธิเอ่อไหว้พระ ไปทำแต่สิ่งดีไปสร้างแต่สิ่งดี
ที่สำ
กลายเป็นฐานฐานของครูสิบสิบสิบอะทุกคน
ที่สำคัญแกบอกว่า ดีแล้วที่เป็นแบบนี้เราจะได้ดูแลสุขภาพให้มากขึ้น
ใช่
อ่านี่ไง
แล้วเราอะเห็นไหมความป่วยเราสร้างธุรกิจ
อืม
ทุกคนดูนะเพราะฐานดวงครูคือสองกับแปดสองกับแปดคือความเมตตาความใจดีความกรุณาความช่วยเหลือเกื้อกูลคนเลขแปดคือเงินอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นแล้วเลขสิบเลขสิบคือความป่วยเพราะฉะนั้นก็คือฐานดวงคือเอาความป่วยเนี่ย
อืม
มาเมตตาคนที่ป่วยด้วยกัน แล้วก็สร้างเงิน โอ้ยทุกคนไม่รู้คนมันจะตั้งไปเบอร์ไหนแล้วท่านบอกคำหนึ่ง ไม่ต้องแข่งกับใครเลยดวงเนี้ย มันทำให้ครูอยากแบ่งปันเรื่องนี้ ไม่ต้องแข่งกับใครเลย ไม่จำเป็นคนแบบนี้ไม่ต้องมีคู่แข่ง คนแบบนี้ไม่ต้องแข่งกับใครเหนื่อยเลย ดวงมาเอง ทุกอย่างมาหนุนดวงเอง ไม่ต้องไปกังวลว่าอะไรยังไงนะพี่เนาะเพราะมันเป็นดวง
ครับ
แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งไม่มีวันได้อยู่แล้วค่ะสมมติว่าวันนี้เราเห็นใครรวยแล้วเราจะไปรวยแบบเขาเฮ้ยเขาสร้างแบรนด์รวยฉันจะต้องไปสร้างแบรนด์รวยแบบเขา เขาไม่มีบุญบารมี หรือเขาไม่มีสิ่งที่เขาถูกสร้างมายังไงเขาก็ไปไม่ได้ทุกอย่างอะแต่บางคนเฮ้ยเห็นคนนี้ทำแบรนด์กูอยากทำแบรนด์บ้างก็รวยกว่าคนที่เคยเป็นต้นแบบให้ก็มี
อืมใช่
เพราะบุญบารมีและดวงฐานต่างกันค่ะ
บางคนนะนะ
ท่านบอกแข่งอะไรแข่งอ่าบางคนเป็นลูกจ้างอืม
ใช่บางคนบางคนเนี่ยอยาก ไม่ได้อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์อะไรเลยแต่โดนผลักดันโดนอะไรจนเป็นเจ้าของแบรนด์ร่ำรวยก็มี
อ่า ใช่ และบางคนเป็นเป็นลูกจ้างเป็นแค่คนขายรวยกว่าเจ้าของแบรนด์ก็มีเพราะท่านบอกว่า
ฉันไม่อยากเป็นฉันไม่เอา เออ เออเออใช่
ยังไงคุณก็ฝืนดวงไม่ได้หรอก
อืม
แล้วอย่างครูอ่ะครูก็บอกท่านว่าหนูไม่เคยแข่งกับใครเลยค่ะแล้วหนูเป็นคนมีความสุขครูพูดตรงอะค่ะครูบอกค่ะหนูว่าไม่แข่งกับใครแต่แต่การที่หนูไปดูเขา
อืม
หนูแค่เอามาพัฒนาตัวเองค่ะว่าหนูสามารถเติมตัวเองด้านไหนเติมให้ทีมงานด้านไหนแล้วหนูมีความสุขหนูไม่เคยแข่งค่ะหนูไม่เคยคิดว่าหนูจะรวย
อืม เอามาปรับใช้นะ
แข่งกับเขาหนูจะไปทำแบรนด์แข่งกับเขาเขาทำสินค้าตัวนี้หนูจะไปทำแข่งกับเขาหนูไม่เคยมีเลยอาจารย์จิตหนูอะข้างในเล่าให้ฟังตรงๆเพราะท่านจับจิตเราได้อยู่แล้วท่านปฏิบัตินะท่านสายปฏิบัติจ๋าเลยอะค่ะ
อ่า
ท่านก็บอกว่า ไม่ต้องบอกก็รู้ครูมี acting ของความสุขออกตลอดเวที่คุยแล้วครูจะทำแบบนี้อาจารย์หนูแต่ไม่รู้ตัวอาจารย์แต่หนูมีความสุขมากอะทุกวันนี้ที่หนูอะเนี่ยอยากรวยอยากมีเป็นอย่างเงี้ยหนูพูดกับอาจารย์ตรงๆนะ
ใช่
หนูอยากเห็นทีมงานหนูประสบความสำเร็จหนูอยากรวยเพื่อทีมงานหนูอะค่ะหนูอยากมั่งคั่งมั่งมีเพราะเขาจะได้เดินตาม แบบแบบมันออกจากข้างในอะทุกคนแล้วท่านบอกรับรู้ครูได้หมดเลย
อืมอืม
ทีนี้ท่านก็บอกว่าเนี่ยดวงแบบนี้ไม่ต้องแข่งกับใครเลยนะคะ คือเหมือนคล้ายๆแบบเดี๋ยวบริวารเดี๋ยวผู้คนมาเกื้อหนุนเองไม่ต้องไปแข่งไม่ต้องอะไรเลย ทำเท่าที่มีความสุขก็พอ นี่คือสิ่งที่แบบว่าทุกคนมันชโลมใจเราอะค่ะ